เดี๋ยวค่อยขึ้นไปถ่ายรูปก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเขาโบสถ์นะครับผมที่ ระยองนะระยองแต่ว่ามันปริ่มๆมาทางชลบุรีนะครับผมเพราะว่า มันอยู่แถวแถวบ่อทองนะใกล้ๆบ่อทองนะครับแต่ว่าไประยองก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะผมว่าน่าจะอยู่ทางโซนชลบุรีมากกว่านะครับแต่มันเป็นอำเภอของเขาชะเมานะครับระยองนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะครับผม ไป วัดนี้เหมือนเป็นวัดใหม่นะครับผมแล้วก็ ลิงเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าของปากถ้ำที่เราจะเข้าไปกันนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีพระอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับเป็นวัดถ้ำเขาโบสถ์นะ ชลบุรีนะครับ ดูบริเวณด้านภายในถ้ำนะครับ ไหน ลงมาหินย้อย มันโดนหรือเปล่าเนี่ย
โดนแล้ว
ไปทางเข้าถ้ำจุดแรกนะครับ ทีนี้มันจะเป็นทางลงอีกจุดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเข้าไปถึงไหน แต่หินงอกหินย้อยเยอะนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มันเป็นเหมือนถ้ำหินขนาดใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าผาเลยแหละ ไปเดินลงไป ก็ยังค่อนข้างที่จะธรรมชาติมากๆนะครับสำหรับ วัดถ้ำเขาโบสถ์ เนี่ย ยังเป็นทางลงแบบอย่างนี้อยู่เลยนะฮะ ถ้าออกจากชลบุรีก็ไม่ไกลนะแต่ผมดันไปหลงทาง อ้อมไปทางระยองนะฮะ ไปกันต่อ มันจะเป็นช่องทางเดินที่คดเคี้ยวไปเรื่อยๆ อีกจุดหนึ่งนะครับด้านปากทางเข้าถ้ำนะครับก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่นะฮะ เรายังไม่รู้ว่าจะมีกี่จุดนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ไปเลย
ต้นไม้ต้นนี้สวย
มีองค์พญานาค
เต็มเลย
วันนี้รู้สึกจะคนมาเยอะนะครับ โอ้ มาดูบรรยากาศหน้าถ้ำกันนะครับ
อืม
โอ้ยเห็น สวยว่ะ
ดูน้ำ
อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำอีกจุดหนึ่ง โหดูน้ำมันร่วงมา เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ เป็นเหมือนหินอ่อนเลยเนาะ ไปเข้าไปข้างใน เนี่ยด้านหลังนี้จะเป็นทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ไปลุยกันเลย ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับชลบุรีนะฮะ แทบไปไม่ถึงระยองเลยนะ โห อากาศมันเย็นสบายมากเลยนะครับข้างใน ตรงนี้ก็คือวัดถ้ำเขาโบสถ์นะครับที่ บ่อทองนะผมตีว่าเป็นบ่อทองแล้วกันนะครับจริงๆมันอยู่ที่อำเภอเขาชะเมานะครับ ระยองแต่ว่ามันไม่ไปทางระยองอ่ะมันออกมาทางบ่อทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งด้านในถ้ำมีทางเข้าหลายจุดเหมือนกันนะครับนี่ บรรยากาศเย็นสบายนะครับอากาศดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นภายในห้องโถงใหญ่ของวัดถ้ำเขาโบสถ์นะครับ ซึ่งมีคนเข้ามา สักการะข้างในเยอะมากเหมือนกันนะครับ อากาศเย็นสบายนะอากาศชื้นๆเย็นๆนะครับผมแล้วก็ ไม่เหม็นอับไม่อะไรนะถือว่าดีอ่ะอากาศดีแล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะครับ อยู่ไม่ไกลด้วยนะ เดี๋ยวผมพาชมโดยรอบนะครับ ด้านบนก็ยังมีหินงอกหินย้อยที่แบบสวยว่ะ เนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆนี่ใครยังไม่เคยเข้ามานะครับต้องมาลองดูนะฮะ สวยมากสวยมากจริงๆนะครับ วัดถ้ำเขาโบสถ์นะฮะ ด้านในนะครับก็จะมีหลวงพ่อวานอนนะครับ องค์พระราหูนะครับ ด้านในนี่คือสวยเลยนะฮะ อากาศจะเย็นๆชื้นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เหม็นอับนะ อากาศดีมากนะครับ ยิ่งตรงจุดกลางถ้ำตรงนี้นะครับก็คือจะมีน้ำหยดลงมาจากข้างบนแล้วก็ลงมาตรงแท่นตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ที่จะเป็นหลวงพ่อดำอยู่ตรงนี้นะครับผม คือสวยมากๆองค์สวยมากๆครับ แล้วตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะมีพระแก้วมรกตอยู่นะครับ ลองมานะครับที่วัดถ้ำเขาโบสถ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำที่เป็นบ่อที่ทำไว้น้ำหยดจากถ้ำข้างบนนะครับ โอ้โห คือน้ำธรรมชาติเย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบ เย็นไหม หินงอกหินย้อยที่สวยมากๆนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นก้นถ้ำแล้วนะครับผมด้านในก็จะมี เรียกว่ามาบนแล้วกันนะครับ มาบนขอ ตามสิ่งที่เราตั้งหวังไว้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็เข้ามาขอกันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าได้อะไรก็มาแก้บนกันด้วยนะครับ อยู่ๆก็หันหัวมาทางนี้
เอออยู่ดีๆก็หันมาทางนี้แหม
อ่ะสุดท้ายนะครับก็มีเลขเด็ดมาให้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เราเสียบธูปลงไปปักแล้วก็จุดนะครับผมเดี๋ยวอยู่ดีๆธูปก็หมุนนะแล้วก็มันได้เลขเดียวกันค่อนข้างเยอะนะครับ ใครสายเสี่ยงโชคนะ ก็ ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ผมวันนี้ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวที่ วัดถ้ำเขาโบสถ์นะครับ อยู่ที่ ระยองนะครับระยองเขาชะเมานะ แต่ว่าเส้นทางมันจะออกมาโซนชลบุรีนิดหนึ่งแถวๆบ่อทองนะครับ ก็ลองปักหมุดมากันดูนะครับ บรรยากาศธรรมชาติมากนะครับ แล้วก็มันไม่อบอ้าวไม่ร้อนชื้นนะครับ เหมือนกับถ้ำอื่นๆ ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ ก็บรรยากาศยังดีๆอยู่เลยนะครับ ผมก็ลองมากันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ Hero พาเที่ยวนะครับ ก็แวะมา สายมูนะครับ มาเที่ยวเพียงเท่านี้นะครับ ไป
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ำนี้ยังไม่เคยมาเหมือนกัน
สวยจริงสวยจริงครับ โอเค ไปกลับกันเลยนะครับ ใครสายเสี่ยงโชคก็อย่าลืมนะ เลขอยู่ท้ายคลิปไปดูกัน